สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มนะครับผม กาชาเกม Dragon Ball Legends อีกแล้ว ซึ่งเป็นตู้ที่ผมบอกไปว่า ผมจะ มาสุ่มเป็นรอบที่2นะ นั่นก็คือตู้โกจิต้าครับ ให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไป ให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปเลยว่าจะได้หรือเปล่านะครับโกจิต้าก็ ตู้นี้ผมเปิดไปแล้วนะ เปิดใน step คือเกลือมากนะครับ แต่ผมดันมาได้ ไอ้เจ้าซามัสล่างหน้าเละเนี่ย จากตั๋วนะ จากตั๋วการันตีนะครับผม ดีใจมาก <laughs> ดีใจมาก นะครับ ถ้าถามว่า ระหว่างตู้นี้เนี่ย กับตู้นี้นะครับ ผมว่าตู้ Light of Justice เนี่ยตัวละครน่าสนใจกว่านะ แต่ว่า ไอ้ตู้เนี้ย The Ultimate Fusion เนี่ย ผมอยากได้แค่โกจิต้าตัวเดียวเลยนะ ผมพูดเลย ผมอยากได้แค่โกจิต้าตัวเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นกันก่อนแล้วกัน3ดาว4ดาวนะมังกร4ดาว คู UI คู3ซุปเปอร์เปจิโตะ โกฮังซุปเปอร์ไซย่า2ครับ ตัวนี้ได้ไปแล้วนะครับ แล้วก็17ตัวใหม่นะ Extreme Baby ตัวใหม่ Extreme นี่นะครับ แล้วผมอยากได้แค่โกจิต้าเท่านั้นนะ โอเค แล้วก็จะมาสุ่มกันเลยนะ ผมมีอยู่ 17,000 นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า ไม่สุ่มหมดหรอกนะครับ ไอ้ 17,000 เนี่ย เพราะว่า ผมจะเก็บไว้ตู้ต่อไปด้วยไง เพราะว่าสมมติว่าผมไม่ได้โกจิต้าวันนี้คือเดี๋ยวมันก็วนมาอีกอ่ะ พอตู้ใหม่ๆมา มันก็วนมาเป็นตัวหลังตู้อยู่ดี โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัวถ่วงเรทก็ เนี่ยเนาะ มึงไม่ต้องออกนะไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกเรทน้อยๆเนี่ยมึงไม่ต้องออก โกจิต้าเรท 0.5 เนี่ยออกหน่อยเถอะ มาครับ จะเริ่มเปิดนะผมพันแรก ผมบอกว่าคลิปนี้ทิ้งท้ายแล้วตู้นี้นะครับ มา ลุยเลย พันแรกไปแล้ว ลุ้นท้องฟ้าอย่างเดียวอะ
オラが相手だ。
เฮ้ยมีดราก้อนบอล มีดราก้อนบอลครับมีดราก้อนบอล โอเค
オラの全
เฮ้ยแปลงร่าง โบลี่ออก
何？おお、
การันตี LF อูโบลี่ออกตั้งแต่
行くぞ。
อูแปลงร่างเป็น อูแต่มันแปลงเป็นเบจิโตะอ่ะ ผมอยากให้มันแปลงเป็นโกจิต้านะครับนี่แปลงเป็นเบจิโตะอุ้ยแต่โบลี่ออกตั้งแต่พันแรกเลยว่ะ มาครับทุกคนลุ้น ได้ลุ้น LF แล้ว
オラよっと。
มาผมขอแบบ ขอโกจิต้าตัวเดียวอ่ะ ดูว่าตัวอะไรนะครับ โอ้โหโบลี่มางี้ ยัง ยังก่อนยังก่อน
狩りの
ยังก่อนนี่หนู มาแล้ว Legend Limited
見せてやるか。
โอ้โหเบจิโตะนั่นไงกูกะแล้ว เอ้ย ก็เบจิโตะออกอ่ะมึงจะให้ตัวไหนออกอ่ะ <laughs> โอ้โหก็เบจิโตะมันมานะครับมันใช้โปทาร่าฟิวชั่น คือถ้ามันฟิวชั่นเป็นโกจิต้าเนี่ยผมมั่นใจแล้วว่าโกจิต้าออกแน่โอ้โหแต่โบลี่ ออกตั้งแต่พันแรกเลยอ่ะ โอ้โหการันตี LF นะครับโบลี่ มา โอ้โห ได้ซุปเปอร์เบจิโตะมา โอเคไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร3 ดาวไป มา ซุปเปอร์เบจิโตะเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นตัวครบรอบ1 ปีใช่ไหม นานมาแล้ว <laughs> ผมยังไม่ได้เริ่มเล่นเกมเลยนะครับตอนมันครบรอบ1 ปีเนี่ย มาซุมต่อ โกจิต้าเท่านั้นสิลูกพ่อแต่ LF ออกเร็วอย่างนี้ผม ตังหงิดใจแล้วเฮ้ยยังไงวะเนี่ย
おめえはオラに勝てねえ。
เมฆสีทองมาครับ
これがスーパーサイヤ
โอเค เมฆสีทองมานี่เหมือนมันจะการันตีตัวใหม่หรือยังไงวะผมก็ไม่เข้าใจว่ะไอ้เมฆสีทองเนี่ย
オラに
ไอ้บอลกิงกิครับ มาลุ้นกัน
いけ
โบลี่ออกไหม <laughs> ออกกระบ้าแล้วบอลกิงกิ
こんなことが。
โอเค เอ็กตีมไปก่อนครับ
狩りの
โอ้เอ็กตีมเฮ้ยอะไร Legend Limited อีกแล้ว
俺は
โกจิต้าโอ้โห
俺は貴様を倒すもの。
ดวงโคตรดีครับผมมาแล้วซุปเปอร์ไซยาสี่โกจิต้าโอ้โห โอ้โห LF ออก2 ครั้งติดครับผม จัดไปเด้จัดไปเด้ มาแล้วครับซุปเปอร์ไซยาสี่
俺もちゃんと腕を上げた。
โกจิต้าโอ้ยดีใจ
いいじゃない。
โอเค โอ้ดวงโคตรดีครับ ดวงโคตรดี
私の格好。俺もちゃん
โอ้โห
この
สบายใจแล้วผมทีนี้ สบายใจแล้ว สบายใจแล้วครับ โอ้ยเปิดไป 2,000 โกจิต้าออก สุดยอด โอ้โห มา แจ่มดีครับอย่างนี้โอ้ยดีใจว่ะ เรามาดูกันครับ เป็นไงโอ้ยศอกไปแล้วก็อย่างนี้ พลิกได้ไหมพลิกไม่ได้แล้ว โอเคได้มาแล้วผมซุปเปอร์ไซยา4โกจิต้าครับ โอ้โหดวงโคตรดี เดี๋ยวนะ อีกเท่าไหร่จะเปิดได้ตั๋วการันตีเนี่ย อีก2 ครั้งโอเค เปิดอีก2 ครั้งนะครับ ยังไงก็ คือตอนนี้คือประสบความสำเร็จแล้ว พูดได้เต็มปากแล้วว่าประสบความสำเร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคเงียบก็ช่างมันละ ช่างมันดิ เงียบก็เงียบไป ประสบความสำเร็จแล้วนะครับตอนนี้ ในการเปิดของผม มา ลุ้นกัน โอ้โหโกจิต้ามาอย่างไว โอเคครับ โอ้เป็น คลิปที่ไม่ต้องลุ้นอะไรนานเลย
皆殺し。
มา ไม่น่าจะมี sparking แล้วเนาะเฮ้ยมีว่ะ อ๋อเมกาเชนรอนครับมังกร1ดาวนะครับ หมดแล้วมั้ง โอเคผมจะเปิดอีกครั้งหนึ่งนะ เปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอ้ดวงดีนะเนี่ย ในโกจิต้ามาแล้วคุ้มแล้ว มาเปิด เอ้ยไม่กดออกก่อนกดออกก่อนกดออกก่อน เอ้ย กดออกแล้วค่อยเปิดใหม่โอเค ปิดตู้ครับ พันนี้คือปิดตู้นะครับ จะเกลือไหมเนี่ย
おめえをぶっ
โอ้โห 3,000ไม่เป็นไรครับ2รอบแรกเราไม่เกลือแล้วไง รอบหลังเราเกลือเราก็ไม่เป็นไรแล้วอะ เนาะ โอเคเปิดแบบชิวๆครับ แต่ก็หวังอยู่นะเนี่ยหวังให้มันออกดีๆอยู่นะ โอเค ขึ้นเต่าไป แตก เฮ้ย อ๋อท็อปโปโอเคตัวนี้มีแล้วนะครับ นึกว่าจะขึ้นว่า Legend Limited อีกไม่ขึ้น มา หมดแล้วมั้ง หมดแล้วนะครับ โอเคนะครับผมก็น่าจะเปิดไปเท่าไหร่วะ เปิดไป เรียบร้อยนะครับ เปิดไปแค่ 4,000 เพชรเนาะ ได้ LF มา2ตัวครับคุ้มเลยโอเคเหลือเพชรไว้ 13,000 ครับไปเปิดตู้ต่อไป2ตู้นี้2ตู้นี้นะครับ ปิดเป็นที่เรียบร้อยครับตัวหน้าตู้ผมได้ทั้งโกจิต้าแล้วก็คลิปก่อนนะครับได้ สามัดไปแล้ว ปิดตู้ครับ ได้ตัวหน้าตู้มาทั้ง2ตัวแล้วโอเคเหลือSP นะครับผมแบบการันตีนะครับการันตี SP นะการันตี Sparking โอเค 5% ครับโกจิต้าออกอีกสักตัวก็โอเคนะ ไม่มีใครว่านะ <laughs> ถ้าออกอีกตัวก็ไม่มีใครว่านะ มายังไง
オラが相手だ。
โอ้เงียบกริบเลย ตัวอะไรวะ มาดูว่าจะเป็นตัวอะไรดีกว่า
オラの全覚悟しろ。
ตัวเงียบมาก โอเค
オラの勝ちだ。
น่าจะไม่มีอะไรเนาะผมว่า
バカだ。
น่าจะไม่มีอะไร อ๋อซุปเปอร์ไซย่าบลูนะผมเบจิต้า โอเค ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ตู้ gogeta ครับผมได้ทั้ง2ตัวเลย นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกัน เปิดโชว์ ก็ อยู่ไหนวะ โอ้โห ตัวขาดอีกเพียบครับ <laughs> นี่นะผม gogeta ซุปเปอร์ไซย่า4ก็ได้มาแล้วนะครับ แล้วก็ คลิปที่แล้วผมได้เลยนะ เฮ้ย ไม่ใช่ตัวนี้ ไปกดอะไรเนี่ย มือไปโดน ไหนวะ หายากเหลือเกิน นี่นะครับ ซามัสหน้าเละ ก็ได้มาแล้วนะ คลิกได้ กดนี่ก็ได้ โอเค คลิปนี้ประสบความสำเร็จนะครับ 2,000 แรกคือแบบดวงดีมากนะ แต่ 2,000 หลังก็นั่นแหละ อย่างว่าไม่เกลือแน่นอน เพราะ LF ออกตั้ง2ตัวนะครับผม ก็ปิดตู้นะครับ ทั้ง2ตู้เลยครบรอบ3ปี ผมปิดตู้อย่างสวยงามนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ